สวัสดีครับผมวันนี้บรรยากาศเลิกงานครับผมครับผม
เตรียมกล้องเลยค่ะเตรียมกล้องเลย
บรรยากาศหลังเลิกงานครับพี่ๆครับ ประมาณหนึ่งแดนเซอร์ศิลปินเฮาครับผม ชินจังครับ แม่แซม สวัสดีครับสวัสดีตอน เลิกงานครับผมนอนไปเนาะพี่น้อง มาบ้านเนี่ยนอนกับทักทายกันเลยครับผม FC ก็ ต่อแถวครับผม ครับผมยังไม่นอนน้องสแตม
Thank you very much
แฟนคลับโตเกียวมิวสิคครับทุกคน
แบมแบมอะไรนี่
รอดต้องรอด บรรยากาศครับผม ครับผม
มาหาฉันทำไมเสร็จสิ้นจัง ฉันเสียจากที่นี่ สิ้นจัง
<laughs> คุณแม่ได้ถ่ายแล้วคุณแม่ ได้ถ่ายทุกคนครับนี่ครับตวิทย์ครับผม
มีส้มมีหลายๆอย่าง
วันนี้ FC พี่วิทย์ก็ได้ของกินมาเยอะมากวันนี้เยอะมากครับผมเยอะทุกวัน
มีโดนัท8กล่อง
ครับผม
ส้มด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณ FC พี่วิทย์นะครับ
นะครับขอบคุณแม่ FC นะครับด้อมบรรทัดตวินแล้วก็ทุกๆด้อมเลยนะครับ ก็แบ่งเรียบร้อยแล้ว
นี่พี่ โอเค
คนได้แบบว่ากินด้วยกันนะครับ
อย่ากินเยอะนะ
ไม่กินเยอะ <laughs> กิน
เดี๋ยวหุ่นไม่มีซิกแพค
อย่างละหนึ่ง
พี่ว่าพี่กีตาร์ครับพ่อเมื่อยครับผมมวนครับ ได้ยินเสียงเพลงกับเศร้าเมื่อยแล้วครับพี่น้อง พี่น้องบอลครับผม พี่แบมแบมแมนครับผมนี่ก็พี่แม็กซ์สลันครับเนี่ยแต่หน่อยพี่แม็ก แล้วก็คู่ชินจังกับยุข้างนอกครับผม FC กำลัง
ต่อไปมาเลยครับ
ต่อคิวครับผมครับ ต้องต่อคิวครับถ้าไม่ต่อคิวก็คือมาแล้วไง ครับผม น้องชอบทักทายหน่อย
สวัสดีนะครับผมวันนี้แบบสนุกมากวันนี้แบบ enjoy มากคือป่วยอยู่ร่างกายไม่ได้100%แต่ว่าใจ100%มากครับวันนี้
แจ๋ว
happy มากครับวันนี้ happy มากขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็ งานหน้าเจอกันครับ
เชิญครับ คนดู400 500เพจโตเกียวครับ สนุกมากครับวันนี้สคริปต์ไม่ <laughs> มวนกรุ๊ปครับสคริปต์ไม่ครับผม หน่อเดี๋ยวพาไปเบิ้ง บ้านครูชินจังครับผมอยู่พาไปเบิ้งบ้านครูชินจัง นี่วันนี้ FC บ้านฮักครูชินจังเยอะมากครับผม ครับผม สคริปต์ก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็ใส่สคริปต์บางวันบางอะไรครับแล้วแต่สถานการณ์ครับผม พอถ้าเขามีวันหยุดเขาก็ได้สคริปต์ใหม่ครับผมก็จะมีเพลงใหม่ๆมาส่วนมากงานเขาสิมีทุกมือครับบ่ค่อยจะมีเวลาได้พากันซ้อมครับผม สงสาร FC มาที่วางจันเนาะครับ โอ้ยมาท่าน2 นาทีบัวลอยเลย ต้องมาใหม่ครับผมต้องมาใหม่ ต้องมาใหม่อีกรอบครับนี่ครับ กำลังออกมาเรื่อยๆครับผม บรรยากาศแต่ละบ้านครับน้องอาร์ตแอดมินอาร์ตที่ใส่เนาะบ้าน อาร์ตน่าจะ เปลี่ยนชุดครับผมนี่วิกี แล้วก็ ครับผมบ้างก็ได้ไล่ครับผม ผมก็เพิ่งเก็บอุปกรณ์ อาชีพแล้วครับเดี๋ยวสิลุ เดี๋ยวก็จะลงบรรยากาศให้เบิ่งครับผม ขออนุญาตถึงห้องก่อนเด้อ บรรยากาศนี่พี่แม็กซ์สลันเนื้อหอมมากครับผม มันนี่มีแต่ความมวลความซื่นครับบ่มีความเศร้า ได้ยินเสียงเพลงก็เศร้าเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย วันนี้คือเต็มครับผม เต็มเลยบรรยากาศ นี่ไงน้องอาร์ตทักทายหน่อยครับผม น้องอาร์ตก็อย่าไปถ่ายรูปกับ FC นะครับผม บรรยากาศ
ได้หมดได้หมด
มีความปลอดภัยครับจากพี่ๆกาดลงเล่าครับ เดี๋ยวพาดูน้องอาร์ตป้าพี่กีตาร์เงียแตกเงียแตกเงียแตกแล้ว
ใช่ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
พอนไม่ได้กลับนะครับพรุ่งนี้มีงานครับผม
ทางบ้านขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกๆบ้านที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับแล้วก็ซื้อบัตรเข้ามารับชมหวังว่าวันนี้โชว์ของพวกเรานะครับจะเป็นที่
มีอัดรายการ
สร้างความ
ใช่ครับสนุกมากสคริปต์ใหม่
บันเทิงให้ได้ไม่มาก ใช่สกินใหม่
ต้องชื่นชมลายเต้นใหม่นะพี่กีตาร์
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเมื่อกี้
เขา
FC ก็เพิ่งชมเรื่องของโชว์
ใช่เราก็ต้องแบบเราไม่ค่อยมีเวลาว่างได้ซ้อมได้ปรับเปลี่ยนใหม่เนาะเพราะเรามีงานทุกวัน
ใจฟูมาก ใช่ใช่ ก็อาศัยใจใหญ่ตั้งใจต่อการที่จะทำให้ได้อย่างเดียว
ครับผม พรุ่งนี้ไม่มีงานครับแม่นนี่เนาะ มีแต่บอสมีอัดรายการ
บอส ก็ให้กำลังใจบอสนะครับ
หมอลำไอดอลครับผมครับเก็บเข้าพี่น้องกลับขอนแก่นสิเดผ้า บอสไปหาหมอครับเราเขาเล่าบดีครับผม เลยว่าโอ้ยอย่าได้นอนโรงพยาบาลเด้อเลยว่าน้องอาร์ตครับผม เล่นไป อาร์ตนี่บ้านคู่ชินจังนี่มาหลายแห้งเต็มหน้าเวทีเลย อากาศนี้พาไปดูน้องชอปเปอร์ครับผม ครับท่านว่างเป็นอะไรครับ ถ้ายุ่งยุ่งกับพ่อได้ไรครับผม บรรยากาศ น้องอาร์ตน้องอาร์ตประมาณนี้ครับผม น้องบอลไหนน้องบอลนะน้องบอลก่อนเย็นๆเด้อ พูดครับน้องบอลน้องบอล ครับผม หาเขามีมือหยุด มือสองมือจริงๆเขากับ มีเพลงใหม่มากครับมีไล่ใหม่ไล่เต้นใหม่อย่างมากมายครับผม ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเปลี่ยนสคริปต์ เปลี่ยนครับพี่น้องแต่ว่า
พี่แจงบอกว่าทำไมตัวจริงน้องทั้งใหญ่ทั้งยาว
จริงไหม <laughs> จริงเหรอพี่วิทย์
ใช่พี่แตงบอกว่าทำไมตัวจริงนั้นทั้งใหญ่ทั้งยาวแบบนี้น้องเบน
FC ครับผม
พี่แตงข้างใคร
ข้างใครเลยครับ
เฮ้ยผัวมาผัวมา
บรรยากาศครับผม เรื่อยๆครับพี่น้อง FC เพื่อนก็ออกมาเรื่อยๆครับผมก็เยอะเยอะมากด้วยครับวันนี้ นี่ก็15กันหรอกบ่ โอเคผู้จัดการบ่ดีจังไดนี่
ครับผมเดี๋ยว
พาน้องๆกลับบ่
เรานี่เดินทางกลับขอนแก่นเลยครับพี่น้องครับเนื่องด้วยงานพรุ่งนี้มันเลื่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในส่วนนี้
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นครับที่ในไทยลูกก็มีหมดก่อน
ครับผม พี่แม็กนี่มีคนอยากเห็น
ไม่มีคนมาฉีดนี่หอมแก้มข้างละ
มา
ข้างละพัน
กล้องอยู่ทางหลังครับพี่เก๋ไก่ ต้องอยู่กับ FC ครับผม เรื่อยๆครับนี่ FC อาจารย์ดนตรีเหรียญดีแห้งครับ สคริปต์ใหม่ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวกะ15บอลกระเสือนแล้วสิออกไปพี่กล้องว่าอยู่ครับโอ้ย หาอยู่ ผมเก็บกล้องไหม
ก็แคบ ด้อมกำลังใจว่าอยู่เรากินเราอยากมาให้
หลายแห้งแนวกิน
มาเพื่อหา10 คน เต็มรถอาญาอยู่พี่น้อง
มีแต่ขวางมาอยู่ไอ้นี่ครับพี่น้องเต็มรถนี่บอกว่าไม่บอกขอว่าน้องเจ้า พี่ขยับรถแล้ว บรรยากาศทางหลังทางไหนทางหลัง โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่เด้อครับเมื่อคืนบอดกะมีอะไรการครับผม ไว้เจอกันครับสิได้ไปแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจครับที่มีโตเกียวมิวสิคครับขอบคุณครับ